สวัสดีพี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ทุกท่าน วันเสาร์ที่ 14 ธันวาคม ปี 2024 ขอขอบพระคุณพระเจ้าที่ได้เริ่มต้นวันใหม่ด้วยพระวจนะของพระเจ้า ผ่านพระคัมภีร์ 1 โครินธ์บทที่ 3 ข้อที่ 6 ถึง 8 ข้าพเจ้าปลูก อปอโลรดน้ำ แต่พระเจ้าทรงทำให้เติบโต เพราะฉะนั้นคนที่ปลูกและคนที่รดน้ำไม่สำคัญอะไร แต่พระเจ้าผู้ทรงให้เติบโตนั้นต่างหากที่สำคัญ คนที่ปลูกและคนที่รดน้ำก็เป็นพวกเดียวกัน และทุกคนก็จะได้บำเหน็จตามการงานของตน พระคัมภีร์ในตอนนี้นะคะหนุนใจให้กับพวกเราในเช้าวันนี้นะคะ ก็จะมีบุคคลสองคนที่เป็นผู้รับใช้ของพระเจ้า เป็นคนงานของพระเจ้านะคะ คนแรกคือเปาโล เปาโลเป็นคนปลูก หมายถึงเปาโลเป็นคนที่บุกเบิก นำข่าวประเสริฐไปในที่ต่างๆ ที่อาจบางที่ก็อาจจะไม่มีใครไปประกาศเรื่องของพระเยซู แต่เปาโลยินดีไปนะคะ และอปอโลเป็นกลุ่มคนที่ดูแลเสริมสร้างให้ดียิ่งขึ้นนะคะ เราได้เห็นถึงการทำงานของทั้งสองคนที่มีความรู้ความสามารถที่มีความถนัดที่แตกต่างกันนะคะ เมื่อเปาโลนำมารับเชื่อแล้วนะคะ เปาโลมีความถนัดในด้านของเมื่อมีคนรับเชื่อในเมืองโครินธ์แล้ว เปาโลก็จะมีแผนการที่จะไปอีกที่หนึ่งนะคะ ดังนั้นในกลุ่มคนนั้นก็จะในกลุ่มเมืองนั้นก็จะมีผู้เชื่อ และก็อปอโลก็เป็นคนอปอโลเป็นคนยิวนะคะ และอปอโลก็มาเสริมสร้างในจุดที่อปอโลได้ก่อตั้งไว้นะคะ ก็คือดูแลเสริมสร้างให้เติบโตขึ้นนะคะ โดยการร่วมมือกับพระเจ้านะคะ ทำในส่วนของตนก็คือดูแลให้ผู้เชื่อเนี่ยได้รับการเสริมกำลัง ได้รับการเรียนรู้พระคำของพระเจ้านะคะ อปอโลเป็นคนที่มีโวหารดี และเป็นคนที่เก่งพระคัมภีร์มากนะคะ ชำนาญพระคัมภีร์มาก แล้วก็กระตือรือร้นในการปฏิบัติรับใช้พระเจ้า ก็คือประกาศข่าวประเสริฐขององค์พระเยซูคริสต์นะคะ ว่าพระเยซูคริสต์เป็นพระบุตรของพระเจ้า เป็นพระคริสต์ผู้ที่ได้รับการเจิมนะคะ นี่ก็เป็นสิ่งที่ทั้งสองคนมีเป้าหมายที่ตรงกัน ก็คือมุ่งตรงไปที่พระเยซูคริสต์ แม้จะทำในคนละส่วนก็ สามารถไปด้วยกันได้นะคะเพราะเป็นทีม คนงานของพระเจ้านะคะที่ มีคนปลูกแล้วก็มีคนดูแลรดน้ำเพื่อให้ ต้นไม้นั้นเติบโตขึ้นนะคะ และ ในพระคัมภีร์ตอนนี้ก็ได้พูดถึงว่า คนปลูกกับคนที่รดน้ำเนี่ยไม่สำคัญอะไรนะคะ คนที่สำคัญก็คือพระเจ้าเนี่ยเป็นผู้ทำให้ เติบโตขึ้นนะคะเป็นผู้ทำให้ต้นไม้ที่ถูกปลูกไว้เนี่ยเติบโตขึ้น และ เป็นต้นไม้ที่ แข็งแรงนะคะเมื่อได้รับการรดน้ำได้รับการใส่ปุ๋ยที่ดีนะคะผ่านพระคำของพระเจ้าที่เข้าไปในจิตใจ และที่เราสะสมพระคำของพระเจ้าในชีวิตของเรานะนี่ก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราสามารถเติบโตขึ้นในชีวิตในด้านฝ่ายวิญญาณนะคะพระเจ้าเป็นผู้ที่ทำให้เติบโตนะคะ อย่างชีวิตของ แพทเองนะคะแพทได้รับข่าวประเสริฐจากอาจารย์ที่มาประกาศที่หมู่บ้านในตอนที่แพทเป็นเด็กนะคะอายุ8ขวบ อายุ8ปีนะคะ และได้ถูกเสริมสร้างขึ้นมาจนถึงอายุ10กว่าปีแล้วก็ได้พบได้รู้จัก องค์พระเยซูคริสต์นี้นะว่าเป็นพระเจ้าแล้วก็เป็นเจ้าของชีวิตของแพทนะคะแล้วก็ได้รับการ เสริมสร้างนะคะเมื่อแพทได้รู้จักพระเจ้าได้ตัดสินใจแล้วได้รับการเสริมสร้างผ่านสถาบันพระคริสตธรรมเบเอลนะคะแล้วก็ผ่านคริสตจักรแม่สายนะคะสิ่งเหล่านี้เป็นสถานที่ที่เสริมสร้างให้แพทได้เติบโตขึ้นในชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณนะคะแล้วก็ได้เป็นคนงานของพระเจ้านะคะที่ได้ปฏิบัติรับใช้พระเจ้าในส่วนที่ แพทถนัดแพท เป็นนะคะ แล้วก็ยินดีร่วมรับใช้กับทีมผู้รับใช้ที่คริสตจักรนะคะแล้วก็ได้เห็นถึงการทรงนำการดูแลของพระเจ้านะคะเมื่อเราร่วมกันรับใช้พระเจ้าการปฏิบัติรับใช้พระเจ้าการที่เราเป็นคนงานของพระเจ้าก็ต้องมีทีมนะคะเราก็ช่วยกันและกันไม่ใช่ คนหนึ่งคนใดทำตลอดนะคะเราตรงไหนที่เราถนัดหรือเรา ทำได้เราก็ยินดีทำเราก็ยินดีที่จะอำนวยความสะดวกให้กับ กับคนในทีมเพื่อที่จะสามารถดำเนินงานของพระเจ้าต่อไปได้นะคะ อันนี้คือสิ่งที่เรารับใช้พระเจ้าเนี่ยเราก็ต้องมีทีมที่จะช่วยเหลือกันและกันนะคะ และ เรามุ่งตรงไปที่ พระเยซูคริสต์นะคะ เพราะพระองค์เป็นผู้ที่ทำให้เติบโต เมื่อเราทำในส่วนของเราอย่างเต็มที่ แล้วก็ร่วมมือกับพระเจ้า ที่เหลือพระเจ้าเป็นผู้ที่ กระทำเป็นผู้ที่ประทานความสำเร็จให้นะคะ เราเป็นคนที่นำ ผู้อื่นมาแล้วก็เราเป็นคนดูแลรดน้ำเสริมสร้าง ผ่านคำพยานชีวิตของเราหรือผ่านพระคำของพระเจ้าหนุนใจซึ่งกันและกันนะคะ นี่คือส่วนที่เราทำได้ แต่การที่ทำให้ชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณของคนคนหนึ่งเติบโตขึ้นได้ พระเจ้าเป็นผู้ที่กระทำนะคะ พระเจ้าเป็นผู้ที่ สร้างชีวิตขึ้นมาและชีวิตนั้นเป็นของพระองค์ และพระเจ้ามี เป้าหมายให้เรามีชีวิตอยู่เพื่อ นมัสการพระองค์ แล้วก็ให้เรามีชีวิตอยู่เพื่อ ปฏิบัติพระองค์ มีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงใน ด้านที่ดี เพื่อที่เราสามารถประกาศ ข่าวประเสริฐผ่านชีวิตของเรา สอดคล้องกับ คำพยาน ที่เราได้พูดเรื่องราวของพระเจ้า และคำพยานที่เรามีที่เรา เป็นพยานให้กับผู้อื่นนะคะ สิ่งเหล่านี้เมื่อสอดคล้องกัน และก็ ดำเนินตามพระวจนะของพระเจ้าเนี่ย นี่คือสิ่งที่ คนของพระเจ้า คนงานของพระเจ้าที่เรียนรู้และก็สามารถ ร่วมมือกับ พระเจ้าผู้ทำให้เติบโตนะคะ พระเจ้าที่จะนำเรา วันนี้เราอปอลโล ปอโลของเราเป็นใครไม่สำคัญเท่ากับว่าพระเจ้าเนี่ย สำคัญกว่าพระเจ้าเป็นผู้ที่กระทำนะคะ เพราะว่าทุกคน เป็นฝีพระหัตถ์ของพระเจ้า หมายถึงพระเจ้าเป็นผู้ที่สร้าง ทุกคนมานะคะ เพื่อที่เราเองก็จะมีชีวิตที่ เป็นคนปลูก แล้วก็เป็นคนที่รดน้ำดูแลนะคะ พระเจ้าที่จะนำเราในวันนี้เราอาจจะเป็นปอโลของใครบางคน และเราอาจจะเป็นอัปปอโลของใครบางคนที่ อำนวยความสะดวกให้ และก็เป็นคนที่ดูแล และ ใช้สิ่งที่เราเป็นนะคะ ที่จะปฏิบัติรับใช้พระองค์ เราอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าในเช้านี้สำหรับพระวจนะด้วยกันนะคะ ข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับ พระวจนะของพระเจ้าในเช้านี้ ทำให้เราได้ตระหนักถึง เราเป็นคนงานของพระเจ้า บางคนอาจจะเป็นเปาโล อาจจะเป็นอปอลโลที่ เป็นคนที่รดน้ำดูแลเสริมสร้างชีวิตของคนคนหนึ่ง เพื่อให้ เติบโตขึ้น เพื่อให้เขาไปถึงจุดที่เป็นสาวกของพระเจ้าที่จะสามารถนำผู้อื่น ที่จะสามารถสร้างผู้อื่น อยู่ในทางของพระเจ้า ขอพระเจ้าอวยพรและช่วยเหลือเราทุกๆคนที่เราเองก็เรียนรู้ที่จะมีชีวิตที่เป็นคนงานของพระเจ้า เหมือนเปาโลกับอปอลโลที่เป็น กลุ่มคนที่ ทำให้ภารกิจและงานของพระเจ้าเติบโตขึ้นผ่านชีวิตของทั้งสองคนและก็รวมถึงชีวิตของเราที่เราจะยอมให้พระเจ้าใช้ ในสิ่งที่เรามีและในสิ่งที่เราเป็นเพื่อ พระเจ้าเพื่องานของพระเจ้าที่จะสามารถขยายออกไปได้กว้างขึ้นผ่านชีวิตของเรา อธิษฐานขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะของพระเจ้าในเช้านี้ร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน